มันเป็นมันเกี้ยงมันจะไปได้
แล้วจะมาบ่มาบ่ได้บ่ดับเลยนะ บ่ดับเลยบ่มา
มันต้องฟังมันจะเป็นแป้ง เออเป็น แป้งเออ ปกติก็เป็นไอ้ที่เรียกว่าที่เกี้ยงมั้ง ของนั่นคนของเรา เอาขึ้นบนหน่อย เออนั่นละ บ่ดับคน บ่จริงมันต้องลงไปข้างล่าง ลงไปทางลงนี่ไม่ได้หรอ มันขึ้นบ่ได้นะ กลางวันเนาะกลางวันนี้
แม่นกลางวัน
ผม
บ่ได้บอกเสียรถ
รถนี่มาจากไหนนะ
บ่ได้บอก น้ำมัน
รถ
ไอ้มอส
รถนี้มาจาก
มันมีป้ายบ่วะนะ
โนนหันครับ
ป้ายทะเบียนอยู่ไหนวะ
ที่ไหนนะ
บ่มี
โนนหันโนนหัน
ป้ายทะเบียนบ่มี
โนนหัน
ครับขึ้นมารับปาล์มที่ห้วยยะเครือ
ป้ายอยู่นำลูก
มารับปาล์มที่ห้วยยะเครือ
ครับ
แล้วจะไปส่งที่ไหน
จะไปส่งระยองครับ
กูกว่าน้ำมันเบิดอ่ะ
ที่ระยอง
ครับผม
เป็นรถพ่วงหรือรถอะไรเนี่ย
รถพ่วงครับ
แบงค์ดิ
แล้วเรา
กว่าน้ำมันเบิดน้ำมันดับอ่ะ
มีใครเป็นอะไรบ้างไหม
เห็นว่าผู้หญิงเสียชีวิตครับ
ผู้หญิงคือ
เมียครับเมียคนขับ
เมียของคนขับ
ครับผม
แล้วคนขับเป็นไงบ้าง
คนขับผมก็เพิ่งรู้ว่าขาหัก
ขาหัก
ครับผม
อ๋อ แล้วตอนนี้คือข้างล่างที่ไฟลุกอยู่นี่เป็น ตัวหรือเป็นพ่วงเนี่ย
เป็นแม่ครับตัวแม่ครับตัวแม่
แล้วตัวพ่วงอยู่ไหน
ตัวพ่วงผมก็ยังไม่เห็นเห็นว่าอยู่ข้างล่างแต่ตัวนี้ตัวแม่ผมจำไอ้ป้าใบได้อยู่
ไป
ตัวนี้เป็นตัวแม่
ว่าไฟพี่
ครับผม
แสดงว่ามากับ
ไอ้
ลุงกับ
แล้วเขาสัมภาษณ์กันอยู่ครับต้องเป็นนักข่าว
ท่านมาด้วยกันเหรอ
ไม่ครับไม่ผมเพิ่งตามมาเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งรู้ข่าว
เพิ่งรู้ข่าว
มาสองคนผัวเมียครับ
แต่รู้จักกันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เพิ่งจากกันมาผมเป็นค
ยังไปเห็นป้ายทะเบียน
นใต้เป็นคนกระบี่แต่มาสร้างสวนปาล์มอยู่นี่
อ๋อแล้วคนนี้คนที่ไหน
ไปเบิ่งลูกเด้อ
คนนี้น่าจะเป็นคนชัยภูมิเพราะว่าเห็นรถป้ายก็ชัยภูมิ
อ๋อโอเคคือมาลากปาล์มด้วยกัน
อยู่บอก
ก็คือเขาเป็นรถเสริมรถที่มาประจำนี่เขา
น้ำเหมือนซื้อปะ
น้ำเบิดซื้อ
ติดคิว
อ๋อแสดงว่าเขาไม่เคยมาแถวนี้เหรอ
ไม่น่าจะไม่เคยมาไม่คุ้นเส้นทาง
อ๋อไม่คุ้นเส้นทางเนาะ
ต้องไอ้รถ
ครับผม
โอเคครับ
ดับสารเคมีนะ
ครับ
เอานี่นะ
เอออ่ะลงไปเลยใส่ฮอตวะ
ก็ได้อีกนะ บ่เข้าเบิ่งสาย
เดี๋ยวไอ้ตัวซิ่งดึงไปเลยแล้วก็เบิ้งเด้อพยายามเบิ้งอย่าให้มันมืดลงไล่เด้อ เสียเขาบ่ได้ออกมา
อ่ะเห็นบ่
เก่งไอ้น้อยเก่งเชียกบ่ หัดผลแล้ว
โอ้ยหนักเลย
หัดผล
คนยังอยู่ล่างเลย
บ่ครับเนี่ยขนที่ชีดนะครับเชฟไว้ครับมันสั่นครับ
โอ้ โอ้
แมนทั้งมือทั้งสั่นเลยครับลงไปนะ
บ่
แล้วรถน้ำมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงได้ประคองล่างให้อีกไหม
ได้เอาเชือกมานำ
เอาเก่งเอาไฟตรงนั้นมาส่องเลย
โอ้ยปาล์มกระจายหมดเลย
บ่ได้ไปง่ายดอกพอ ง่ายไฟตรงนั้นเลย
ปาล์มนะฮะ อันนี้คือปาล์ม
เจออยู่ข้างในพอก็ได้ขอ
ปาล์ม มาถมที่ตรงนี้เลยปาล์มเต็มไปหมดเลย ลงมาไกลมากเลยดูดิ ลงไกลพอสมควรนะเนี่ยเท่าที่เห็นนะ เนี่ยลงมา วิ่งลงมานี่เลย ลงเหวตรงนี้ มันลงเหวนี่
คนเจ็บนี่โรงพยาบาลแล้ว
ใช่ครับคนเจ็บอยู่โรงพยาบาลครับ
คนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วแล้วก็แล้วศพก็ไปแล้ว
ครับ ศพไปแล้วครับ
เป็นผัวเมียดิ
เมนครับน่าจะเมนครับศพนี่เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิง
ครับ
ครับแล้วเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
สภาพก็คือหัวกับนั่งหัวกะโหลกกับนั่งหัวคือหลุดออกจากกันครับกะโหลกอีมาอยู่ปลายตีนนะครับ
หลุดออกจากกันเลย โอ้
ครับ
หลุดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
กระแทกแรงอันนี้เนาะ
น่าจะแรงครับเพราะว่านั่งหัวมันจะหันไปทางนู้นใช่ไหมครับ
เออ
แล้วก็กะโหลกก็อยู่ปลายตีนวางปลายตีนนะครับ
โอ้
อันนี้มีแต่กะโหลกกับหัวสมองครับ
ครับก็ตอนนี้คือศพเอาไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ครับศพเอาไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วตัวผู้เจ็บก็ไปโรงพยาบาลแล้วคนขับอ่ะอ๋อ
ครับ
ตอนนี้เหลือแต่พ่วงบ่เหลือแต่พ่วงกับตัวรถนี่นะบ่ที่ยังดับไฟบ่ได้
ตอนนี้ ครับเหลือแต่พ่วงดับตอนนี้ดับไฟครับ
ดับไฟบ่ได้ยะ
ดับไฟในตัวรถครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีไฟไหม้
ครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย เขาก็กำลัง พยายามที่จะดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ในรถอ่ะ มันไม่ดับสักทีอ่ะตอนนี้น้ำหมดไปรถนึงแล้วแล้วนี่รถที่สองแล้ว ยังไม่หมดสักที ยังไฟ น้ำมันในถังมันยังไม่หมด เขาก็พยายามที่จะฉีดน้ำระงับเพลิงไม่ให้มันไหม้รถ
ปิดก่อนเอาสายมาต่อกัน น้ำมันเนี่ยนะทั้งใต้เลยทั้งใต้ตรงถังน้ำมัน ถังน้ำมันนั่นเดี๋ยวรอเชือกก่อนนะ เดี๋ยวเอาสายมาก่อนสายมาก่อน
ไปเลยไปเลยเสียกลงไปเลย
ถึงบ่มัดได้บ่
มัดแล้วมัดแล้ว
มัดแล้ว โอ้ขาดแล้ว
ไม่
เดี๋ยวจะเฝ้าดึง
เดี๋ยวฟ้าดึงเนี่ย ดึงเด้อ เอา
สุด
ดูแล้วเนี่ย
หมดรางอ่ะ
บ่ฮันวะ แก้มาตรงนี้ นะนะเปิด ไปแล้วไปแล้ว
เขตให้เป็นเขตรับผิดชอบพิเศษ
เก็บผักอยู่ผมเห็นลงมา มันก็ลงมาเร็วเนี่ย
ชันมากเลยเนาะ
เราจะไปดูพ่วงอยู่ตรงไหน ตอนนี้ถนนแทบจะใช้ไม่ได้เลยฝั่งเนี้ยเพราะว่า ปาล์มน้ำมันลื่นมาก ปาล์มน้ำมันที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะ แบบ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเคลียร์ทาง อ๋อนี่ไงตัวพ่วงอยู่ตรงนี้ พ่วงอันนี้คือตัวลูก ตัวลูกจะอยู่ด้านล่างในเขาในหุบเขาเนี่ย เห็นเขาบอกว่า รถ เริ่มควบคุมไม่ได้เริ่มเสียหลักลงเร็วอ่ะ ค่อนข้างที่จะ ลงเร็วมากแล้วก็เสียงดังมากเลยเขาบอก ก็ ส่วนตัวแม่ไฟดับยังอยู่ทางนู้นยังอยู่ในป่าฝั่งนู้น อันนี้คือตัวลูก นะครับ